สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องเจนเจนของเราอีกครั้งนะคะ วันนี้ช่องเจนเจนของเรานะคะ จะพาทุกท่านไปรู้จักซีรีส์ 8 เรื่องที่น่าดูมากๆเลยนะคะ เป็นแนวย้อนยุค ใครที่ชอบแนวย้อนยุคอยู่แล้วพลาดทั้ง 8 เรื่องนี้ไม่ได้เลยนะ สำหรับซีรีส์เรื่องแรกนะคะ มีชื่อเรื่องว่าปรมาจารย์ลัทธิเต๋ากับแมวสาวพลังปีศาจ เป็นเรื่องราวของราชวงศ์รุ่งเรืองในเมืองฉางอัน เหมยอูหวี รับบทโดยสวินข่ายนะคะ ขุนนางกรมอาญาผู้หยิ่งทะนง จอมเวทผู้เก่งกาจ เขาได้จับปีศาจไปทั่วทิศ และอู่เจิน รับบทโดย เถียนซีเว่ย หญิงสาวผู้สูงศักดิ์ กล้าหาญ และเป็นผู้นำปีศาจแมวในเมืองอู่เจิน เหมยอูหวีได้ตกหลุมรักอู่เจิน ทำให้พวกเขาเหมือนกับคู่รักธรรมดาทั่วไปในตอนกลางวัน แต่เมื่อตกกลางคืนเท่านั้นล่ะค่ะ สู้กันเอาเป็นเอาตายเลย เพื่อปกป้องความสงบสุขของแต่ละฝั่ง เรื่องนี้เป็นซีรีส์ฟอร์มยักษ์นะคะที่น่าดูมากๆเลย เกิดความวุ่นวายเมื่อขุนนางกับแมวปีศาจตกหลุมรักกัน ใครที่กำลังรอแนวแฟนตาซี ปีศาจห้ามพลาดเรื่องนี้เลยนะคะ เรื่องนี้มีจำนวนตอนทั้งสิ้น 36 ตอน รับชมได้ทางช่อง WeTV กันเลยนะคะ สำหรับซีรีส์เรื่องที่ 2 นะคะ เหนือสมรภูมิ เป็นซีรีส์แนวย้อนยุค โรแมนติก ดราม่า และแนวต่อสู้ด้วยค่ะ เป็นเรื่องราวของเหอเยี่ยน รับบทโดยโจเย่ ลูกสาวตระกูลเหอ เธอถูกบังคับให้ปลอมตัวเป็นเหอหลูเฟย พี่ชายของเธอ เธอจึงต้องปลอมตัวและแต่งกายเป็นผู้ชาย และเธอยังเป็นแม่ทัพผู้เก่งกาจ ต่อมาเธอได้ถูกลอบสังหาร เธอจึงเกิดใหม่อีกครั้งในชื่อเดิมคือเหอเยี่ยน และปลอมตัวอีกครั้งเพื่อแก้แค้นพี่ชายของเธอ และร่วมมือกับเสี่ยวเจียว รับบทโดยเฉิงเหลย แม่ทัพผู้มีทักษะการรบที่ยอดเยี่ยมและเย็นชา พวกเขาได้ร่วมมือกันปราบศัตรูและสู้กับความยุติธรรม เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องที่น่าดูมากๆเลยนะคะ แนวต่อสู้พระนางเก่งทั้งคู่เลยค่ะ ใครที่ชอบแนวสงครามสู้รบ เราแนะนำเรื่องนี้เลยนะคะ จำนวนตอนของเรื่องนี้นะคะ มีจำนวนตอนทั้งสิ้น 36 ตอน รับชมได้ทางช่อง WeTV กันเลยนะคะ สำหรับเรื่องที่ 3 นะคะ สื่อรักปีศาจจิ้งจอก ภาคเรือนรักป่าไผ่ เป็นเรื่องราวของตงฟางฮุ่ยจู รับบทโดย หลิวซือซือ หญิงสาวที่สืบสายวิญญาณจิ้งจอก เธอต้องต่อสู้เพื่อปกป้องครอบครัวของเธอ และช่วยใต้หล้าเพื่อความสงบสุข วันหนึ่งเธอได้พบเจอกับหวันชวนหงเย่ รับบทโดย จงอวิ๋นหลาน หัวหน้าของสองตระกูลใหญ่ ตงฟางและหวังชวน ที่มีอำนาจและเป็นที่เคารพ เมื่อวันที่ 7 เดือน 7 ณ ศาลาไม้ไผ่ริมน้ำ โชคชะตากรรมของพวกเขาทั้งสองได้ผูกพันราวกับฝักดาบสองเล่มที่ไม่มีวันแยกจากกัน พวกเขาร่วมกันรักษาเสถียรภาพและความขัดแย้ง จนเกิดความรัก เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องที่น่าดู เป็นเรื่องราวที่ใครเคยดูภาคจันทราสีชา ต้องดูเรื่องนี้ต่อเลยนะคะ เรื่องนี้มีจำนวนตอนทั้งสิ้น 36 ตอน รับชมได้ทางช่องอ้ายฉีอี้กันเลยนะคะ สำหรับเรื่องต่อมาเรื่องที่ 4 นะคะ พลาดเรื่องนี้ไม่ได้เลยนะ อย่างเรื่องตำนานจั้งไห่ เป็นซีรีส์แนวย้อนยุคโรแมนติกดราม่านะคะ เป็นเรื่องราวของจั้งไห่ รับบทโดยเซียวจ้าน ขุนนางที่มีแผนการคิดแก้แค้นอันยิ่งใหญ่ เขาต้องผ่านความยากลำบากและอันตรายต่างๆ และค้นพบความจริงที่อยู่เบื้องหลังโศกนาฏกรรมของครอบครัว เขาได้พบกับเซียงอันถู รับบทโดย จางจินอี้ หญิงสาวชาวบ้านที่มีทักษะทางการแพทย์ เรื่องนี้นะคะจะเน้นการแก้แค้นของพระเอก แก้แค้นทั้งหลักการและแก้แค้นทางความรัก ใครที่รอซีรีส์ของเซียวจ้านอยู่นะคะ เรื่องนี้ต้องห้ามพลาดเลยนะ เรื่องนี้มีจำนวนตอนทั้งสิ้น 40 ตอน รับชมได้ทางช่องยูกูกันเลยนะคะ สำหรับเรื่องต่อมาเรื่องที่ 5 นะคะ ยามดอกท้อผลิบาน เป็นซีรีส์แนวย้อนยุคโรแมนติกดราม่าแฟนตาซีนะคะ เป็นเรื่องราวของเซี่ยวเสี่ยววี่เฉิน รับบทโดยจางปินปิน ผู้นำเผ่าเทพ และหมู่เซียวหลิง รับบทโดย ซุนจินยี่ สตรีศักดิ์สิทธิ์แห่งเมืองนิลกา ในอดีตเธอได้ช่วยดวงวิญญาณของเซี่ยวเสี่ยวยี่เฉิน จนพวกเขาได้กลับชาติมาเกิดใหม่ พวกเขาได้กลับมาพบกันอีกครั้งในฐานะคู่อริ ฝ่ายธรรมะและอาธรรม เวลาผ่านไปได้กลายเป็นคู่หูร่วมรบ และช่วยเหลือกันและกันจนเกิดเป็นความรักโดยไม่รู้ตัว เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องนะคะ ที่เกี่ยวกับการกลับชาติมาเกิดของพระเอกและนางเอก คอสตูมและ CG เรื่องนี้นะคะสวยมากๆเลย เคมีของพระนางก็ดีมากๆ ใครที่รอเรื่องนี้อยู่ปักหมุดรอได้เลยนะ เรื่องนี้มีทั้งหมด 40 ตอน รับชมได้ทางช่องยูกูกันเลยนะคะ สำหรับเรื่องต่อมานะคะ ตำนานนทีมืด เป็นเรื่องราวของซูมู่หวี รับบทโดยกงจวิน นักฆ่ารูปงาม ผู้นำตระกูลซูแห่งนทีมืด ฉายาผีถือร่ม เป็นหนึ่งในสี่จอมมารทะลุ เป็นหนึ่งในสี่จอมมาร และมู่อี้โม่ รับบทโดยเผิงเสี่ยวหลัน สาวงามแห่งนทีมืด ผู้นำตระกูลมู่ ตกหลุมรักถังเลียนเย่ ผู้คุ้มกันแห่งเมืองเทียนฉี เรื่องนี้นะคะเป็นอีกเรื่องที่น่าดู เพราะว่าพระนางของเรื่องนี้นะคะไม่คู่กัน ต่างคนต่างมีคนรักเป็นของตัวเอง เรื่องนี้เป็นภาคแยกที่ใครเคยดูเรื่องดรุณพเนจร ท่องยุทธภพ และดรุณควบม้าขาว เมามายลมวสันต์ ห้ามพลาดเรื่องนี้กันเลยนะคะ เรื่องนี้มีจำนวนตอนทั้งสิ้น 40 ตอน รับชมได้ทางช่องยูกูกันนะ สำหรับเรื่องต่อมานะคะ พรห้าประการ เป็นซีรีส์แนวย้อนยุคโรแมนติกคอมเมดี้นะคะ เป็นเรื่องราวของนายหญิงหลี่ที่ตามหาคู่ครองให้กับลูกสาวทั้งห้าของเธอ ที่แต่ละคนก็มีความสามารถและมีชื่อเสียง ลูกสาวคนที่สาม คังหนิง รับบทโดยหลูวี่เสี่ยว มีความเฉลียวฉลาดหลักแหลม ต่อมาได้รู้จักกับไฉอัน รับบทโดยหวังซิงเย่ จากตระกูลขุนนางผู้สูงศักดิ์ ร้อยเล่ห์เพทุบาย โดยไม่คาดคิดระหว่างทางที่พวกเขาต่อสู้กัน จะค่อยๆพัฒนาความรู้สึกต่อกันและกัน เรื่องนี้เป็นซีรีส์แนวคอมเมดี้ มีทั้งหมด 5 คู่ 5 สไตล์ ไม่เน้นดราม่า ห้ามพลาดเรื่องนี้เลยนะคะ จำนวนตอนของเรื่องนี้นะคะ มีจำนวนตอนทั้งสิ้น 36 ตอน รับชมได้ทางช่อง Netflix กันเลยนะ ค่ะ เราก็เดินมาถึงซีรีส์เรื่องสุดท้ายนะคะ ชื่อเรื่องว่าชิวเหยียนยอดหญิงพลิกชะตานะคะ เป็นเรื่องราวของหญิงสาว ชื่อว่าชิวเหยียน รับบทโดยเสี่ยวซิน ที่ต้องการก้าวผ่านคำสบประมาทของคนในครอบครัว โดยเธอต้องตัดสินชีวิตและเลือกทางเดินในรูปแบบของตัวเอง เพื่อให้ก้าวออกจากตระกูลของเธอ สร้างรากฐานของตัวเองอย่างอิสระ ไม่ต้องอาศัยบารมีใคร แต่ความคิดและการกระทำต่อจากนั้น มันช่างมีอุปสรรคซะเหลือเกิน จนเธอได้มาเจอกับอ๋องเหลียงอี รับบทโดยสวีจินซี ชายผู้เย็นชาแต่มีไหวพริบ เก่ง ฉลาด หล่อด้วยนะคะ เข้ามาเป็นคู่ประชันสติปัญญากับเธอ จากคู่ปรับจนกลายเป็นคู่รักที่รู้ใจ คอยเคียงข้าง สุดท้ายแล้วพวกเขาจะค่อยๆประคองความรัก และมีความสุขในรูปแบบที่เป็นของตัวเองได้หรือไม่ สำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะคะ มีจำนวนตอนทั้งสิ้น 36 ตอน รับชมได้ทางช่อง WeTV กันเลยนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ 8 ซีรีส์ย้อนยุคที่น่าสนใจมากๆเลย แต่ละเรื่องมีพล็อตเรื่องที่น่าสนใจและนักแสดงที่น่าดูมากๆ ใครที่ชอบซีรีส์เรื่องไหน อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกแอดกันหน่อยนะคะ สำหรับวันนี้ช่อง Zhēn zhēn ของเราต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่อง Zhēn zhēn ของเราด้วยนะคะ เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะ ฝากด้วยนะคะ